สวัสดีค่ะ จีนค่ะ วันนี้นะคะ จีนจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในการฉีดยาวัคซีนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกค่ะทุกคน
빨리 갈 시간 없어요. 빨리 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 가야 돼. 다 맞았어요?
ถึงแล้วค่ะ
사장님 맞으셨어요? 음.
เดินกลับกันค่ะ ก็เดิน วัคซีนเข็มแรกค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เจ็บนิดๆ แต่ว่าตื่นเต้นมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามจีนนะคะ บ๊ายบายค่ะ